สวัสดีครับ เอฟ ซี หนูนิด Channel นะครับวันนี้ผมนะครับอาจะมาสอนว่ายน้ำจะแนะนำนะครับการเตะเท้าท่าผีเสื้อหรือที่เรียกว่า dolphin kick นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเรามีรูปแบบการฝึกอย่างไรง่ายๆสำหรับคนที่ว่ายน้ำเป็นแล้วนะครับและไปคนเดียวนะครับ เราไปชมกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูการเตะเท้านะครับเพื่อจะใช้ในการฝึก ที่เรียกว่า dolphin kick นะครับหรือการเตะขาเพื่อจะไปเรียนสู่ ท่าว่ายน้ำท่าผีเสื้อนะครับ แบบฝึกง่ายๆครับก็คือการนั่งอยู่บนขอบสระเข่าชิดนะครับโดยให้ส้นเท้าทั้งสองข้างติด กำแพงไว้นะครับแล้วก็เตะขึ้นมานะครับดูคำสั่งดูนะครับหนึ่งเตะ สองเตะ สามเตะ สี่เตะ ห้าเตะ หกเตะ เจ็ดเตะ แปดเตะ เก้าเตะ และสิบเตะ เห็นไหมครับสังเกตการเตะเข่าชิดนะครับเข่าชิดนะครับแล้วก็ขาเหยียดตึงเวลาเตะนะครับ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนที่สองนะครับก็คือการนอนคว่ำที่ขอบสระนะครับมือทั้งสองข้างนั้นเหยียดตึงนะครับขาตึงแล้วก็เตะขาพับมาที่ก้นนะครับนะแล้วก็เหยียดตึงลงไปเตะนะครับดูตัวอย่างนะครับอ้าวทั้งหมดขึ้นนอนคว่ำครับ อ่าขาเหยียดตึงข้างหน้าครับ อ่าขาเหยียดตึงแขนเหยียดตึงข้างหน้าครับ โอเคครับอ่า ที่ที่หนึ่งพับเตะ สองพับเตะ สามพับเตะ สี่พับเตะ ห้าพับเตะ เห็นไหมครับจะสังเกตว่าเข่าทั้งสองข้างนั้นชิด ขาทั้งเข่าทั้งสองข้างนั้นชิดเวลาเตะปั๊บเหยียดตึงเอาไว้นะครับงุมข้อเท้านะครับแขนทั้งสองข้างเหยียดตึงหน้าของเราหน้าผากนั้นติดพื้นนะครับอ่าดูอีกห้าเซตนะครับดูนะครับอ่า หนึ่งพับเตะ สองพับเตะ สามพับเตะ สี่พับเตะ ห้าพับเตะ ครับนี่คือการเตะเท้านะครับเพื่อจะฝึกท่าผีเสื้อหรือที่เรียกว่า dolphin kick ด้านหลังนะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับจะเข้าสู่การฝึกเตะเท้าขาผีเสื้อหรือที่เรียกว่า dolphin kick ในแบบฝึกที่สามนะครับก็คือการทำก็คือการใช้มือทั้งสองข้างนั้นเหยียดตึงอยู่ในท่าโผนะครับ จากที่เราเคยเตะขาฟรีสไตล์ก็เป็นขาผีเสื้อแทนขาคู่แทนนะครับลองดูตัวอย่างนะครับหมายเลขหนึ่งพร้อม เริ่มครับ นะครับเตะนะครับเนี่ยฮะไปเรื่อยๆนะครับพับขาเรื่อยๆเตะไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับเอวก็จะเด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัติมือทั้งสองข้างนั้นอยู่หลังใบหูนะครับดังหมายเลขที่หนึ่งกำลังทำอยู่นะครับ ที่สองพร้อมครับเริ่มครับ เหมือนกันนะครับนะครับเห็นไหมขาเราพับขึ้นมาขาคู่เข่าไม่แตกนะครับเข่าไม่แตกนะครับแขนเหยียดตึง เลขสามพร้อมครับเริ่มครับ ต่อไปนะครับจะเป็นแบบฝึกที่สี่นะครับอ่าตอนนี้ทางคุณครูผู้ฝึกนะครับจะไม่ให้ใช้มือไปด้านหน้าเลยครับแต่จะให้มือนั้นอยู่ข้างลำตัวนะครับศีรษะนั้นอยู่บริเวณผิวน้ำนะครับอยู่บริเวณคิ้วของเรานะครับแล้วก็เตะไปเรื่อยๆพับขาที่มาถึงที่ก้นแล้วเตะไปเรื่อยๆนะครับดูดังหมายเลขหนึ่งครับพร้อมครับเริ่มครับ เห็นไหมครับมือทั้งสองข้างอยู่ลำตัวเตะไปเรื่อยๆครับเตะไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมฮะ เอวมันจะขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับนะเห็นไหมครับ คล้ายๆปลาโลมานะครับคล้ายๆปลาโลมาเห็นไหมครับ ที่สองพร้อมครับเริ่มครับ เห็นไหมครับอ่าอันนี้อันนี้อันนี้เริ่มได้แล้วครับ อ่าบางบางครั้งตัวเราจะแข็งนิดหน่อยแต่ถ้าเราทำประจำประจำนะครับตัวเราก็จะไหลลื่นนะครับคล้ายๆปลาโลมาเห็นไหมครับ หมายเลขสามพร้อมครับเริ่มครับ นะครับ นะครับอันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเด็กที่ฝึกการเลื้อยตัวหรือว่าฝึกการเตะ dolphin เพื่อไปสู่ท่าผีเสื้อครั้งแรกนะครับถือว่า ใช้ได้นะครับผ่านนะครับ ตอนนี้เรามาดูขั้นตอนที่ห้านะครับในการฝึกกันนะครับนะในเรื่องของการเตะขาท่าผีเสื้อหรือที่เรียกว่า dolphin kick นะครับเฉพาะขานะนะครับก็คือมือทั้งสองข้างนั้นเหยียดตึงอยู่หลังใบหูนะครับแล้วเราจะเตะเท้าทั้งหมดหกครั้งนะครับหกครั้งแล้วก็ดึงขวาขึ้นหายใจหนึ่งครั้งดังตัวอย่างนะครับลองดูนะครับพร้อมเริ่มครับ เตะนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดึงขวาครับนะครับเตะขาไว้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดึงขวาครับอ่านี่ถึงก่อนนะครับไม่เป็นไรครับถือว่าใช้ได้นะครับต่อไปหมายเลขสองพร้อมครับเริ่มครับ ฮึบ นับด้วยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดึงขวาครับเตะขาไว้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดึงขวาไว้ครับอ่า อันนี้ต้องฝึกหมายเลขสองนิดนึงต้องบอกขอหมายเลขสองนิดนึงครับฝึกท่ายากไปนิดนึงมือทั้งสองข้างเหยียดเหนือศีรษะนะครับเหยียดไปข้างหน้านะครับอ่าเดี๋ยวแก้ไขได้นะครับสำหรับนักเรียนที่ฝึกใหม่นะครับ ต่อไปหมายเลขสามครับพร้อมเริ่มครับอ่ามือทั้งสองเหยียดไปข้างหน้าเตะหนึ่งเตะสองเตะสามเตะสี่เตะห้าเตะหกแล้วดึงขวาครับเตะหนึ่งเตะสองเตะสามเตะสี่เตะห้าเตะหกดึงขวาครับ โอเคครับอ่าอันนี้ถือว่าทำได้ดีครับทำได้ดีนะครับทั้งสามคนเลยนะครับไงบ้างครับ เอฟ ซี หนูนิด Channel ครับเมื่อกี้นี้คือแบบฝึกง่ายๆนะครับสำหรับกรณีที่เราไปเล่นน้ำแล้วอยากว่ายน้ำท่าผีเสื้อเป็นนะครับวันนี้ผมจะสอนนะครับในเรื่องของการเลื้อยตัวที่เรียกว่า dolphin kick ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ขอให้คนได้นำไปฝึกแล้วก็ไปเรียนรู้นะครับถ้าดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องหนูนิด Channel ด้วยนะครับและอย่าลืมอาทิตย์ต่อไปหรือคลิปต่อไปผมจะขึ้นแขนการว่ายผีเสื้อให้นะครับ อย่าลืมนะครับติดตามนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ